สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไม่ได้มี อะไรมาแนะนำเป็นพิเศษอยากจะคุยกันเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมก็หายไปนานเนาะแล้วก็ไม่ ได้คุยกันกับ ทุกคนผ่านคลิปเอางี้ดีกว่า ส่วนมากจะคุยผ่านอะไรผ่านเพจนะครับ ผ่าน Messenger นะครับ ซึ่งหลังๆมามันก็เริ่มเยอะแล้วเริ่มคุยไม่ทัน <laughs> เหมือนมีกิ๊กหลายคนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมก็คุยกับ หลายๆคนผ่านอีเมลด้วยนะครับ ก็มีพี่คนนึงนะครับพี่หน่อย ก็ คุยกันนะครับ เขาก็อยากให้ผมพูด เรื่องที่ว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยบิ๊กไบค์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีมันนะ ทันสมัยมากเลยมีอุปกรณ์ช่วยคนขับต่างๆมากมายนะครับมี traction control นะครับมี ABS นะครับ มีโหมดต่างๆนะครับยางนะครับยาง tubeless ยางอย่างดีเลยคลิปเยอะมาก นะครับ ต่างจากรถมอเตอร์ไซค์จากตลาด แต่ทำไมเนี่ย มันอันตรายกว่ารถมอเตอร์ไซค์จากตลาดที่ ไม่มี ABS นะครับยางก็ เส้นเล็กๆนะครับV rubber อะไรอย่างนี้ที่คุณคิดว่ามันไม่ค่อยดีนะ นะครับ โช้คก็ห่วยๆสปริงเด้งดึงๆทำไมมันถึงอันตรายกว่ารถพวกนี้ อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างที่อยู่ในมือเราเนี่ย มันจะอันตรายหรือไม่ นะครับอยู่ที่ตัวเราเป็นคนตัดสิน นะครับ จริงๆเลยนะครับมีดทำครัวนะครับ คมไหม เอาไว้หั่นผักหั่นเนื้อนะครับ มีประโยชน์นะครับใช้ทำอาหารแต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในมือของคนเมายาบ้าขึ้นมาเป็นไงเป็นอาวุธนะครับใช้จี้คอนะครับ ทำร้ายคนอื่นทำร้ายตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะฝากให้ทุกคนเอาไปคิดบ้างนะครับ มันไม่เกี่ยวหรอกว่ารถที่คุณขับเนี่ยจะเทคโนโลยี ขั้นสุดขนาดไหนอิเล็กทรอนิกส์ฉลาดขนาดไหนแต่ถ้าเกิดคุณทำอะไรโง่ๆกับรถคุณก็ล้มคุณก็เกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ ซึ่ง ส่วนตัวแล้วเนี่ย คุณเห็นไหมว่าผมขับรถคลาสสิกทั้งๆที่ผมมีตัวพันที่แบบว่าทันสมัยกว่านะครับ แล้วก็แรงม้าเยอะกว่าทำไมผมขับรถ โบราณตรงนี้ดีกว่าทำไมชอบรถโบราณเพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมได้ควบคุมรถอย่างเต็มที่มากกว่านะครับได้ใช้ skill มากกว่า นะครับเพราะว่า รถ ที่เทคโนโลยีมันโบราณโบราณเนี่ย มันอาศัยคนขับมากกว่าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นั่นแหละผมเลยชอบ มากเป็นพิเศษนะครับ ในแง่ของเทคโนโลยีในแง่ของแรงม้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้สุดอะไรมากมายหรอกนะครับ โบราณล้าสมัยนะครับ แต่ว่า มันอยู่ที่คนขับไง มันให้คนขับควบคุมมากกว่านะครับ ถ้าเกิดเราทำอะไรผิดพลาดกับรถก็ล้มไปเลยนะครับไม่มีอะไรช่วย <laughs> นะครับ นั่นแหละ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับว่า เรา จะทำอะไรเนี่ย บนถนนเนี่ยเราเป็นคนตัดสิน มันไม่มีหรอกยางไม่ดีรถไม่ดีนะครับมันอยู่ที่คุณ ทำอะไรกับมันมากกว่า ยางไม่ดีคุณได้เช็คยางหรือยังคุณรู้ไหมว่ายางมันทำได้แค่ไหน ลมยางถูกหรือเปล่า ยางร้อนถึง working temp หรือยังนะครับ รถไม่ดี คุณสวิตมันโอเคหรือยังอ่ะคุณดูแลมันดีหรือเปล่า ใช่ไหมคุณได้เช็คสภาพมันไหม ก่อนที่คุณจะเอาไปขี่เนี่ย คุณจะบอกรถไม่ดีไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยดูแลรถให้มันดีหรือเปล่านะครับ ยางก็เหมือนกันมันอยู่ที่ว่าคุณใช้ให้มันดีหรือเปล่า นะครับ ถ้าจะบอกว่ายางไม่ถูกจริตในการขี่ของคุณอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของผมอย่างเช่นผมไม่ชอบ ยางที่ compound มันแข็งๆอะไรเงี้ยพวกยาง sport touring บางรุ่นที่มันแข็งเกินไปอะไรอย่างนี้ผมไม่ชอบ ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะแต่ว่า แค่ผมไม่ชอบแค่นั้นแหละ มันแข็งเกินไปเวลาเปิดคันเร่งหนักๆแล้วยางมันสไลด์อะไรอย่างนี้ซึ่งมันเป็น นิสัยการขับของผมมันไม่ตรงกันอะไรเงี้ยเหมือนเราเข้ากันไม่ได้เธอเป็นคนดีแต่เราเข้ากันไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ นั่นแหละไม่ได้หมายความว่ายางไม่ดีนะยางดีนะครับ ยางพวกนี้นี่หมายความว่ามันแข็งเนี่ยมันทำให้อายุการใช้งานมันเยอะนะครับวิ่งได้ไกลนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่อยากได้ไกลผมอยากได้หนึบ <laughs> อะไรเป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไม่มีอะไรหรอกที่มันไม่ดีอ่ะมันอยู่ที่ว่ามันตรงกับเราหรือเปล่านะครับ แล้วเราควบคุมกับมันได้เต็มที่หรือเปล่า อินพุตของเรา ทำกับมันได้ยังไง เฮ้ยไอ้แก๊งนี้เราเคยสวนในโค้งที่ว่า <laughs> มาขี่เส้นนี้เวลานี้ประจำเลย นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยก็จะมาต่อกันอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า เอ้ยทำไมคนมองมอเตอร์ไซค์ไม่ดีวะ ทำไมคนเกลียดมอเตอร์ไซค์ ทำไมข่าวถึงชอบแบบเล่นมอเตอร์ไซค์ยังเลยบิ๊กไบค์เนี่ยอย่างแรกเลยคุณต้องเข้าใจกันว่าไอ้ข่าวอุบัติเหตุมันขายได้ มันเอาไปโม้ได้เอางี้ดีกว่า คนให้ความสนใจ ที่นี่ก็เป็นเหมือนกัน ที่ออสเตรเลียที่ต่างประเทศเนี่ย คนจะรู้สึกเหมือนกับว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นพวกที่แบบไม่กลัวตายเป็นพวกบ้าระห่ำเป็นพวกแบบ adrenaline junkie ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการสร้างภาพ จากสื่อ นะครับ ส่วนมากที่ผมรู้จักเนี่ยคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือคนทั่วไปนี่แหละ เขาแค่ enjoy การขี่มอเตอร์ไซค์เฉยๆ ไม่ได้ต้องการความบ้าระห่ำ หรือว่าทำอะไรอันตรายเลยนะครับ แต่พอมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาข่าวมันขายได้ไงคุณอย่าลืมว่าข่าว มันเป็นเงินนะครับคนทำข่าวมันได้เงินทำข่าว มันถูกจ้างมาทำข่าว นึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เล่นข่าว เป็นเรื่องปกติของมันอยู่แล้วอย่าไปคิดอะไรมากมายกับมันเลยนะครับส่วนคนที่เสพข่าวเขาจะมีวิจารณญาณหรือเปล่าอันนี้ก็เรื่องของเขานะครับ อันนั้นเป็นปัจจัยภายนอกเราควบคุมไม่ได้สิ่งที่เราควบคุมได้คืออะไรตัวเราไง เราขี่อย่างที่เขาด่าเราเปล่า ยกหน้าเบิร์นยางอย่างที่เขาด่าเราหรือเปล่าเราขี่อันตรายในเขตชุมชนอย่างที่เขาด่าเราหรือเปล่า อันนี้เป็นปัจจัยของตัวเราเลยนะครับ เราไม่ดีอย่างที่เขาด่าเราหรือเปล่า อยากให้เก็บไปคิดนะครับถ้าเราไม่ได้ทำตัวอย่างที่เขาด่าเราอย่างที่เขาเอาข่าวไปเขียนให้คนเกลียดบิ๊กไบค์เนี่ย เราก็อย่าไปเดือดร้อนเลยนะครับ ผมเคยเจอนะคนที่แบบว่าไม่มีเหตุผลอะกูแค่ไม่ชอบมอไซค์กูแค่ไม่ชอบคนขับมอไซค์เปิดกระจกด่าหรือว่าขับรถขวางตอนเราขับอยู่อะไรเงี้ย เคยเจอนะครับ ไม่ใช่ไม่เคยเจอ แต่ถ้าเกิดเราไป อารมณ์เสียกับมันเนี่ยเสียเวลาชีวิต พูดจริง เราขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อจะอะไรเพื่อเราจะมีความสุขนะครับเราไปเสียเวลากับมันก็ เราขาดทุนชีวิตอะเอางี้ดีกว่าปล่อยแม่งไปนะครับ ผมเจอตลอดอะถ้าเกิดไอ้พวกนี้มานะ จอดแม่งไปก่อนเลย ไม่รีบ นั่นแหละบางทีมันก็จอดนะจอดขวางเลย ผมก็อ่ะมึงจอดขวางงั้นกูก็อ้อมมึงแล้วกันนะครับ อย่าไปซีเรียสกับมันมากของพวกนี้มันเป็นปัจจัยภายนอกสิ่งที่เรา ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะไม่เดือดร้อนใครอ่ะ ใช่ไหม ที่เราต้องคิดตลอดเวลาเลยว่าเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เราทำให้ใครเดือดร้อนจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดเรามีความสุขโดยที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแต่แม่งมันยังเสือกเดือดร้อนเองนั่นก็ปัญหาของแม่งละ ไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับปัญหาทางจิตของมันแล้วล่ะนะครับ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ผมมาคุยกันเรื่องอะไรบ้างเรื่องที่ว่า รถเนี่ย มันไม่รู้หรอกนะครับ ว่ามันจะไปอะไรยังไงนะครับมันอยู่ที่เราเป็นคนควบคุม นะ ควบคุมไป ไหนยังไง ควบคุมไปให้คนเกลียดไปขี่ให้คนเกลียด นะครับ ไปขี่ให้เกิดอุบัติเหตุโดยที่ รถมันมีอะไรช่วยเราตั้งเยอะแยะแต่ไปไก่อยู่แล้วอันนั้นก็เป็นปัญหาของเราแล้วแหละนึกออกปะ รถปัจจุบันน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนขี่รถเนี่ยมันถึงสำคัญไง คุณจะขี่เครื่องบินน่ะ คุณต้องไปเรียนขี่เครื่องบินป่ะขับเครื่องบินน่ะ แล้วทำไมคุณขี่รถทำไมคุณไม่เรียนขี่รถอ่ะ ใช่ปะ อันนี้เป็นประเด็นเลยนะครับ ไม่ว่ารถจะเป็นรถโบราณหรือว่ารถที่มีแบบ ของช่วยทุกอย่างอะ Rider aid อะไรอย่างเงี้ย พวก traction control อะไรเงี้ย launch control wheelie control ABS corner ABS จริงๆแล้วของพวกเนี้ย เมื่อก่อนเขาจะขี่กันได้โดยที่ไม่มีเลย พูดจริง ทำไมปัจจุบันของพวกนี้มันถึงแบบ ถูกพัฒนาขึ้นมาเพราะว่า คนไม่เรียนขี่รถไง <laughs> คนขี่ไม่เป็นคนมันขี่ไม่ถูก ใช่ไหมไม่ถูกวิธีแล้วเป็นไงมันเกิดอุบัติเหตุ เขาก็ต้องพัฒนาของพวกนี้ขึ้นมาเพราะว่าเอ้ยช่วยให้คนมาขี่ง่ายขึ้นด้วยเราจะได้ขายรถเยอะขึ้น คนไม่ได้ไม่ตายนึกออกปะ เพราะว่าการบาดเจ็บสูญเสียการตายของคนเนี่ยมันไม่ดีต่อธุรกิจไม่ดีต่อเศรษฐกิจ นึกออกปะนั่นแหละ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมไม่เข้าใจนะเอาจริงๆเลย ผมพูดจริงๆเลยรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เนี่ย เป็นยานพาหนะที่คนไม่ค่อย เรียน ขับรถ ขับราให้มันถูกต้อง คุณเชื่อไหม ไอ้ฟอล์กลิฟต์อ่ะไอ้รถที่ใช้ในโรงงานน่ะรถกระป๋อโรงงานน่ะ เขายังมีอบรมการใช้เลย ต้องขี่ให้ถูก รถยกอะไรอย่างเงี้ย แต่กลับกัน มอไซค์รถยนต์ไม่ต้องผ่านการอบรม ขี่ได้ก็ไปเลย เปลี่ยนเกียร์เป็นก็ไปเลย ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยของเนี่ย ยานพาหนะเนี่ยยิ่งมีมวลมากมีความเร็วสูงยิ่งมีความอันตรายในตัวของมันนะครับเพราะว่าบางทีมันเบรกไม่ได้เบรกไม่ทันทำไม่ถูกมันไงล้มบางทีมันไงบาดเจ็บบางทีมันก็ตายนะครับ ผมถึงย้ำเสมอนะครับ และนี่ก็คือจุดประสงค์หลักที่ผมทำช่องนะครับสำหรับคนที่เข้าไม่ถึงการ เรียนรู้นะครับแต่ไม่มีคอร์สให้เข้า อย่างน้อยมันก็ได้ดูอ่ะได้รู้ นะครับ ที่สำคัญคือฟรีหลังมาผมไม่เอาค่าโฆษณาละผมไปไล่เอาโฆษณาออกบางอันละมันก็มีเหลือบางอันที่ยังเป็นโฆษณาอยู่นะครับ นั่นแหละเพราะผมเองก็รำคาญเหมือนกันโฆษณา เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะ ค่าโฆษณา น้อยมาก <laughs> ค่าวิว ต่างจากค่าวิวค่าโฆษณาน้อยมากนะครับน้อยจนแบบว่ากูจะเอาไปทำไมวะ ไปยืนถ่ายรูปแป๊บๆได้แล้วได้เยอะกว่าที่โฆษณา YouTube มันจ่ายเราอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองคือ คนไม่ชอบมอเตอร์ไซค์คนเกลียดมอเตอร์ไซค์เพราะว่าเขาเล่นข่าวเขาขายข่าวกันนะครับเป็นเหมือนกันทุกที่นะครับ ที่ออสเตรเลียก็เป็นต่างประเทศก็เป็นนะครับ เพราะว่าข่าวมันขายได้ขายก็คือตังค์อ่ะคนมันก็เล่นเพราะว่ามันจะ ขายข่าวเพื่อเอาตังค์อ่ะนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็ไปสร้างภาพให้คนในสังคมมันมองมอเตอร์ไซค์ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาของเราอ่ะปัญหาของเราคือว่าเราทำตัวไม่ดีอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า นะครับ ถ้าเราทำตัวดีทำตัวถูกแล้วก็อย่าไปแคร์มันเลยนะครับ เราขับรถนะครับ ขับราเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์แล้วเรามีความสุขด้วยตัวของเราเองเราไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะทำให้ใครมาถูกใจเรานึกออกปะ ตราบใดก็ตามนะครับ ที่เราขับเพื่อที่จะทำให้เรามีความสุข คนอื่นไม่มีผล กับความสุขของเราเลยนะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ความคิดเห็นของคนอื่นหรือว่าทัศนคติที่ไม่ดีของคนอื่นเนี่ย มาทำให้เราไม่มีความสุขกับการขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย เราผิดแล้วนะ เราสำคัญผิดแล้วนะครับ เนาะ ตอนนี้ก็ฝนมันก็ใกล้จะตกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านละก็วันนี้ก็มาคุยกันประมาณนี้ครับมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นสาระอะไรมากมายเท่าไหร่แค่คุยกันนะครับ เนาะ แล้วถ้าเกิดมีอะไรนะครับ สงสัยอยากจะซักถามเกี่ยวกับ การขับขี่หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ก็ถามได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะไปถามในเพจ iCoffee ก็ได้นะครับ หรือว่าจะอีเมลมาถามก็ได้นะครับ ได้ทุกทางนะครับ ขออย่างเดียว อย่าโทรแชทนะครับ อย่าโทร Messenger รับไม่ได้นะครับ บางทีทำงานอยู่ บางทีก็ทำอย่างอื่นอยู่นะครับ เริ่มหลังๆมันเริ่มเยอะแล้วมันไม่ทันนะครับ <laughs> เนาะโอเคเนาะไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับชุบ